เจ้าหญิงฮายา รับค่าทำขวัญ สองจุดสี่ หมื่นล้าน หลังหย่าเจ้าดูไบ อภิมหาเศรษฐีส่องชีวิตสุดหรูของเจ้าหญิงฮายาแห่งจอร์แดน อดีตชายาซิกโมฮัมเหม็ด บินราชิด เจ้าผู้ครองนครดูไบ เรื่องราวสุดมหากาพย์การตัดสินใจลี้ภัยออกจากดูไบของเจ้าหญิงฮายา เพื่อหนี นำไปสู่การฟ้องร้อง ซึ่งตัดสินโดยศาลสูงลอนดอน ศาลได้ตัดสินให้เจ้าหญิงฮายาเป็นฝ่ายชนะ และเจ้าผู้ครองดูไบต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเป็นจำนวนสูงถึง เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองจุดสี่ หมื่นล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นการหย่าร้างที่แพงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว ย้อนไปในช่วงที่เจ้าหญิงฮายายังทรงประทับอยู่ที่ดูไบนั้น ต้องบอกเลยว่าพระองค์มีชีวิตที่หรูหรา มีเงินใช้อย่างไร้ขีดจำกัด และนี่คือความร่ำรวยก่อนที่พระองค์จะหนีไปสหราชอาณาจักรในปี สองพันสิบเก้า ความร่ำรวยของเจ้าหญิง เรียกได้ว่าพระองค์มีชีวิตหรูหราตั้งแต่เด็ก ทรงเป็นพระธิดาในกษัตริย์ฮุสเซนแห่งจอร์แดน และพระราชินีอาเลีย ภายหลังจากเสกสมรสกับซีโมฮัมเหม็ด ผู้ครองนครดูไบ เจ้าหญิงฮาลาและลูกๆ มีเงินใช้อย่างมหาศาล พระองค์เป็นเจ้าของเรือยอชต์มูลค่า สี่ร้อย ล้านปอนด์ และเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่สามารถพาพระองค์ไปได้ทุกที่ทั่วโลก แน่นอนว่าสมาชิกราชวงศ์ทุกพระองค์จะต้องถูกกำหนดการใช้งบประจำเดือน ทั้งนี้สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าเจ้าหญิงฮายานั้นทรงมีงบประมาณประจำปีสำหรับพระองค์ และสมาชิกในดูไบ แม่บ้าน คนสวน คนขับรถ สูงถึง แปดสิบสาม ล้านปอนด์ นอกจากนี้ยังมีงบในส่วนของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีก เก้า ล้านปอนด์ เจ้าหญิงทรงรักและผูกพันกับม้าเป็นอย่างมาก พระองค์จะเสด็จไปร่วมการแข่งขันรอยัลแอสคอตที่อังกฤษเป็นประจำทุกปี ซึ่งเจ้าหญิงทรงสนิทสนมกับควีนอลิซาเบธที่สองเป็นอย่างยิ่ง และขณะที่พระองค์ยังเป็นพระชายาของเจ้านครดูไบนั้น เจ้าหญิงฮายาทรงซื้อม้าแข่งมากกว่า สี่ร้อย ตัว ภายหลังจากที่ทรงหย่าร้างกับเจ้าชายดูไบ พระองค์ตรัสว่า ถ้าฉันต้องการม้า ฉันจะซื้อมันมาสักตัว ซึ่งพระองค์ยังได้ขอค่าชดเชยเป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านปอนด์สำหรับค่าม้าแข่งอีกด้วย วันหยุดพักผ่อนสุดหรูในอิตาลีและกรีซ การเดินทางไปพักผ่อนสุดหรูของสมาชิกราชวงศ์แทบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ รายงานของ เอ็น ดี ที วี เผยว่า ครั้งหนึ่งเจ้าดูไบและเจ้าหญิงฮายา ทรงเคยใช้เงินไป ถึง แปดแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐในการเดินทางไปอิตาลีช่วงฤดูร้อน และค่าโรงแรมของสำหรับการพักผ่อนในกรีซมูลค่า สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เหรียญสหรัฐ นอกจากการได้พักผ่อนแบบสบายสุดๆแล้ว ทาง เอ็น ดี ที วี ก็บอกว่าเจ้าหญิงฮายาทรงได้รับเงินสำหรับวันหยุดสองสัปดาห์ในสหราชอาณาจักร และการเดินทางไปต่างประเทศเป็นระยะเวลา เก้า สัปดาห์ทุกปีอีกด้วย เบี้ยเลี้ยงของลูกๆของเจ้าหญิงนั้นมากกว่ามรดกของลูกบิลเกตมหาเศรษฐีอันดับสี่ของโลก มีรายงานว่าลูกๆทั้งสองของพระองค์ก่อนการหย่าร้างได้รับเบี้ยเลี้ยงประมาณ สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี เมื่อเทียบกับเงินมรดกที่บิลเกตเจ้าพ่อ ไมโครซอฟท์ วางแผนยกให้ลูก อีกทั้งพวกเขายังได้ใช้ชีวิตสุดหรูตั้งแต่เด็ก อย่างได้รับการเดินทางโดยเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด เฮลิคอปเตอร์ และซุปเปอร์ยอชต์ เจ้าหญิงทรงอ้างในศาลว่ามีเพียงสิ่งของเล็กๆน้อยๆเท่านั้นที่ถูกส่งคืนให้กับพระองค์ หลังจากที่ทรงหนีไปประเทศอังกฤษ เจ้าหญิงฮายาทรงบอกผู้พิพากษาว่า เธอมีคอลเลกชันอัญมณีมูลค่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ และเสื้อผ้าแบรนด์โอกูตู รวมถึงแบรนด์เนมต่างๆอีก มูลค่ารวม แปดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ แน่นอนชีวิตมั่งคั่งและหรูหราย่อมเพียบพร้อมไปด้วยข้าราชบริพาร เจ้าหญิงฮายาทรงมีผู้ช่วย และคนรับใช้รวมถึงคนงานต่างๆอีกทั้งหมด แปดสิบ คน ซึ่งพระองค์ ก็ยังได้เงินเพิ่มอีกจำนวน สี่แสน เหรียญสหรัฐ สำหรับค่าพี่เลี้ยงและพยาบาลของลูกๆ ขณะเดียวกันครูสอนพิเศษของเด็กๆ จะได้รับเงินอีก หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ แม้พระองค์จะเป็นอิสระจากเจ้าดูไบแล้ว เจ้าหญิงฮายาก็ยังคงอยู่อย่างสุขสบายใช้ชีวิตหรูหรา มั่งคั่งเต็มไปด้วยเงินทองและพัสถาน ตามรายงานของ Daily Mail อ้างว่า เจ้าหญิงฮายาทรงมีคฤหาสน์สองหลังคือ คฤหาสน์มูลค่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ในพระราชวังเคนซิงตันกรุงลอนดอน และบ้านในชนบท สิบสอง ห้องนอน ใกล้เอ็ดแฮมในเซอร์รีย์ที่มีการรักความปลอดภัย ขั้นสูง เป็นถึงระดับเจ้าหญิงก็ยังมีเรื่องต้องแก้ปัญหาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นชีวิตทุกวันนี้นะคะ เราก็ต้องสู้ต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ